วันนี้ขอโฟกัสจุดใหญ่ ๆ เลยที่เพิ่งมีสถานการณ์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
ครับ อา
เกี่ยวกับเรื่องของน้ำโขงในพื้นที่ภาคอีสานก็มีการคาดการณ์กันนะคะว่ามวลน้ำก้อนแรกเนี่ยจากเขื่อนไซยบุรีในพื้นที่ของสปป.ลาวเนี่ยมาถึงแล้วนะคะตั้งแต่ช่วงวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมาแล้วก็จะมีฝนตกหนักในพื้นที่คือมีทั้งฝนตกหนักด้วยแล้วก็ระดับน้ำโขงเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นด้วยมันก็เลยเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้หลายจังหวัดที่ติดกับลำน้ำโขงเนี่ยมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นและบางส่วนเนี่ยมันก็ไหลเข้าไปท่วมในพื้นที่ชุมชนแล้วนะคะรวมถึงพื้นที่ทางการเกษตรค่ะอย่างวันนี้ค่ะในเขตของอำเภอเมืองหนองคายก็ได้รับผลกระทบไปแล้วถึง8ตำบลด้วยกันค่ะพาคุณผู้ชมไปดูการน้องพีชนี่เป็นภาพมุมสูงนะ
ครับ สูง อืม ครับ อืม ครับ
ที่ทำให้เราได้เห็นน้ำโขงเนี่ยมันไหลเข้าท่วมถนนริมฝั่งโขงแล้วก็บ้านเรือนประชาชนค่ะ
อืม
ในเขตเทศบาลเมืองหนองคายค่ะคือในช่วงเวลาประมาณ 14:30 น.เนี่ยตอนนี้นะระดับน้ำโขงสูงขึ้น13 เมตร72 เซนติเมตรค่ะคือถ้าถามว่าภาวะนี้อยู่ในระดับไหนนี่เลยค่ะธงสีแดงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะคืออยู่ในระดับสีแดงแล้วนะคะจะต้องมีการเตือนภัยสำหรับพี่น้องประชาชน
ครับ อืม
ที่อยู่ริมฝั่งโขงนั่นเองค่ะขณะนี้น้ำโขงเนี่ยเอ่อล้นเขื่อนป้องกันตลิ่งแล้วก็หนุนเข้าตามรอยต่อของเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำโขงรวมกับน้ำฝนเนี่ยที่มันตกลงมาอย่างหนักด้วยคือเขาตกเนี่ยที่หนองคายนะตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะอย่างเช่นที่ถนนประจักษ์ศิลปาคมเนี่ยน้ำท่วมสูงนะ 30-50 เซนติเมตรค่ะต้องงดการสัญจรไปมากู้ภัยมีบอกว่าทั้งจากหนองคายแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยก็ระดมเข้าไปช่วยขนย้ายสิ่งของให้กับประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือแล้วนะคะนอกจากนี้น้ำโขงก็ยังท่วมลานวัฒนธรรมริมฝั่งแม่โขงด้วยแล้วก็ถนนเรียบริมฝั่งแม่น้ำโขงตั้งแต่ชุมชนโพสีไปจนถึงชุมชนวัดธาตุค่ะตรงนี้เนี่ยเป็นระยะทางเกือบ2 กิโลเมตรก็มีการงดให้สัญจรบางจุดเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีนะคะ
ครับ
ก็ขับเครื่องบินส่วนตัวเลยนะลงพื้นที่กับทางคณะแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับทาง NBT Connect นะเกี่ยวกับการช่วยเหลือแล้วก็ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ตอนนี้พูดถึงเรื่องของ ความที่เป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยไม่น่ากังวลครับเพราะว่าทางจังหวัดก็ให้การดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ ผู้ที่ มีความอันตรายก็เราก็จัด ศูนย์พักพิงให้เขาออกมา นอน ค้างที่ข้างนอกแต่ว่ายังมีหลายรายที่เขาก็ไม่อยาก ออกจาก เคหสถานออกจากบ้านของเขาเขาก็เลือกที่จะอยู่ชั้นบนบ้างอะไรบ้างเราก็ดูแล้วประเมินแล้วว่า ความเป็นอันตรายคงยังไม่แทบจะไม่มีเลยก็ ต้องยอมให้เขาอยู่นะครับ แล้วก็เราก็จัดพวก
ครับ
ของจำเป็นต่างๆ อาหารของแห้ง นะครับไอ้พวกไอ้เสื้อผ้าผ้าขาวม้าต่างๆก็ไปให้เขา เคาะประตูให้ครับผม
ครับ เรื่องของการดูแลความปลอดภัยเรื่องของการดูแลความปลอดภัยประชาชนในช่วงกลางคืนตอนนี้กำชับทางจังหวัดยังไงไหมครับท่านครับ
ใช่ครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เรามีทั้งรถมอเตอร์ไซค์ทางตำรวจทางอสนะครับ อาสาสมัครต่างๆ ตลอดจนทหารก็มาอยู่ในพื้นที่นะครับ ส่วนที่รถเข้าไปได้เราก็ใช้รถเข้าไปลาดตระเวนอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ส่วนที่เรือเข้าไปได้ก็เอาเรือเข้าไปลาดตระเวนเพื่อให้ คืออย่างน้อยให้ประชาชนที่ต้องย้ายออกมาจากบ้านเนี่ยเกิดความมั่นใจว่ามีคนคอยดูแล บ้านช่องทรัพย์สินของเขาอยู่ตลอดเวลานะครับ ได้กำชับ อันนี้เป็นข้อสั่งการแรก ๆ เลย ตั้งแต่เมื่อเช้านี้ก็ได้กำชับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับหนองคายเนี่ย ซึ่งมันก็คือกำชับไปยัง ทุกๆจังหวัดด้วยนะครับ ในเขตประสบภัยว่าจะต้องมีมาตรการประสานงานกับทาง ตำรวจทางทหารฝ่ายความมั่นคงเนี่ยให้สร้างเป็นต่อให้จะต้องเป็นทางจิตวิทยาก็ให้เกิดความ มั่นใจแก่ชาวบ้านที่ต้องออกจากอพยพออกจากบ้านมาให้เขาไม่ต้องมีความกังวลอะไรในบ้านของเขานะครับ
เนี่ยนะทางนี้เนี่ยทางเทศบาลเมืองหนองคายเขาก็คาดการณ์นะครับว่าเดี๋ยววันที่ 15 กันยายนก็คือวันพรุ่งนี้ครับระดับน้ำโขงเนี่ยอาจจะสูงไปถึง 14.5 เมตรเลยนะครับซึ่งดังนั้นก็จึงขอเตือนประชาชนนะว่าให้เคลื่อนย้ายทรัพย์สินมีค่าหรือว่าสัตว์เลี้ยงขึ้นที่สูงไว้เลยหรือเอาออกไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยไว้เลยนะครับขณะที่ทางฝั่งทหารครับกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2110 เขาก็จัดกำลังพลร่วมกับผู้นำชุมชนแล้วก็ประชาชนไปช่วยเหลือผู้สูงอายุที่บ้านม่วงตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายซึ่งตรงนี้อยู่ริมแม่น้ำโขงเลยนะครับแล้วเขาก็นำกำลังพลร่วมกับผู้นำชุมชนไปให้การช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงเนื่องจากว่าตอนนี้น้ำโขงหนุนสูง ล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนแล้วนะก็พาไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยทุกๆคนครับส่วนทางด้านศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.เขต 6 ขอนแก่นวันนี้เขาปล่อยขบวนรถแล้วก็เครื่องจักรกลสาธารณภัยพร้อมกับเจ้าหน้าที่นี่นะฮะเข้าไปช่วยสนับสนุนประชาชนในพื้นที่ที่เจอน้ำท่วมริมโขงจังหวัดหนองคายมีทั้งเรือกู้ภัยพร้อมเครื่องยนต์ 8 ลำเรือกู้ภัยเคลื่อนที่เร็ว 2 ลำรถปฏิบัติการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย 2 คันแล้วก็เจ้าหน้าที่อีกหลายนายโดยไปถึงพื้นที่ช่วงบ่ายวันนี้แล้วก็เริ่มปฏิบัติการทันทีครับ ขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรก็ได้โพสต์ข้อความนะครับนี่ฮะบอกว่าชาวหนองคายในจุดน้ำท่วมก็คือตัวเมืองหนองคายตั้งแต่ถนนริมโขงเข้ามาถึงถนนมีชัยแล้วก็ถนนประจักษ์ศิลปาคมนะครับรวมถึงจุดเสี่ยงขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เมื่อวานนายกได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะเรื่องการประเมินสถานการณ์แล้วก็การแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนและการให้ความช่วยเหลือแล้วนะครับวันนี้นายกก็ยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อจะได้สั่งการได้อย่างต่อเนื่องและทันท่วงทีด้วยครับ
ค่ะคือถ้าไปดูเส้นทางน้ำในส่วนของแม่น้ำโขงเนี่ยจะมาจากเลยมาที่หนองคายและต่อเนื่องเลยนะในส่วนของที่บึงกาฬวันนี้เนี่ยวัดได้ประมาณ13เมตร10เซนติเมตรค่ะเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ด้วยนะประมาณ30เซนติเมตรค่ะเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยระดับน้ำโขงสูงสุดเนี่ยเพียง12เมตร60เซนติเมตรเท่านั้น
ครับ
วันนี้น้ำโขงไหลเอ่อล้นตลิ่งค่ะเข้าท่วมถนนที่บริเวณลานอเนกประสงค์ลานพญานาคแล้วก็ชุมชนลุ่มต่ำที่อยู่ติดกับลานพญานาคในเขตเทศบาลตำบลปากคาดค่ะระดับน้ำเนี่ยคือสูงตั้งแต่ 10-50 เซนติเมตรทางเทศบาลตำบลปากคาดก็นำกระสอบทรายแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะคะที่มีบ้านเรือนอยู่ติดกับลานพญานาคกว่า 20 หลังคาเรือนใช้ป้องกันน้ำท่วมค่ะนอกจากในพื้นที่อำเภอปากคาดแล้วก็ยังมีพื้นที่อำเภอเมืองบึงกาฬบุ่งคล้าแล้วก็บึงโขลงหลงนะคะที่ได้รับผลกระทบจากแม่น้ำโขงที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ ถัดมาค่ะที่ได้รับอิทธิพลจากน้ำโขงก็คือจังหวัดนครพนมนะรับน้ำโขงมาจากบึงกาฬค่ะ
ครับ ครับ
ที่ท่าน้ำบริเวณตลาดนัดชายแดนไทยลาวท่าอุเทนเนี่ยก็พบว่าช่วงบ่ายเนี่ยน้ำเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะจากช่วงเช้าเนี่ยประมาณ 25 เซนติเมตรแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้น ขอให้ประชาชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงแล้วก็แม่น้ำสงครามเกือบ 40 หมู่บ้านค่ะ
นะครับของอำเภอไชยบุรี โทษนะครับถ้าเห็นท่าไม่ดีขนของ
ต้องเก็บสิ่งของต่างๆขึ้นไปไว้บนที่สูงเพื่อความปลอดภัยนั่นเองเอาไปฟังเสียงนายอำเภอท่าอุเทนกันค่ะ
สัตว์พาหนะ ต่างๆเตรียม เคลื่อนย้ายได้เลยครับ ตลาดนัดชายแดนไทยลาวนะครับ เมื่อเช้า7 โมงเช้าผมมาสำรวจตรงนี้เหลือบันไดอยู่2ขั้น บันได2ขั้นนี่ขั้นละ15เซนก็30เซน ตอนนี้น้ำขึ้นมาขั้นครึ่งนะครับก็ ตั้งแต่8 โมง 7 โมงเช้าจนถึงปัจจุบันปริมาณน้ำขึ้นที่ตรงนี้ ประมาณ25เซนนะครับ25เซนโดยประมาณเพราะว่าเมื่อเช้าผมมาตอน7 โมงเช้าเหลือบันได2ขั้น ตอนนี้เหลือประมาณครึ่งขั้นขั้นหนึ่งก็ประมาณ15เซนนะครับถึงประมาณ20กว่าเซนน้ำขึ้นมานะครับก็คิดว่า ถ้าขึ้นประมาณนี้ไม่เกิน4 โมงเย็นนะครับน้ำก็จะท่วม บันไดขั้นที่12ตรงนี้นะครับก็ ถ้าปริมาณน้ำโดยเฉลี่ยวันหนึ่งประมาณ80เซนนะครับที่ขึ้น แต่ทราบข่าวว่าทาง ลาวนะครับจะปล่อยมาอีก2เขื่อนนะครับน้ำก็จะขึ้นเยอะมากฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องตามแนวชายแดนนะครับขนของรอได้เลยนะครับ
คือภาพรวมทั้งหมดแต่เราพอจะเห็นเส้นทางน้ำแล้วนะคะ จากหนองคาย
ครับ
บึงกาฬแล้วก็มาที่นครพนมยังเตือนกันต่อ
อืม
แล้วก็เตือนยาวต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 16 กันยายนนี้จริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเตือนระดับน้ำโขงเนี่ย
ครับ
ยาวไปจนถึงวันที่ 18 กันยายนเสียด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีเกี่ยวกับเรื่องของฝนที่จะตกลงมาด้วย
อืม ใช่ครับ
ก็จะไปเพิ่มปริมาณของน้ำฝนในริมน้ำโขงได้นะคะทีนี้ทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็แจ้งเตือนระดับน้ำโขงค่ะจะมีแนวโน้มสูงขึ้นไปจนถึงวันที่ 16 กันยายนนี้อย่างเช่นที่สถานีเชียงแสนอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายคาดว่าน้ำจะเพิ่มขึ้นประมาณ 50 ถึง 70 เซนติเมตรแต่ว่าที่เชียงแสนเขาบอกว่ายังต่ำกว่าระดับตลิ่งนะคะส่วนสถานีเชียงคานอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยคาดว่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ 3 เมตรถึง 3 เมตร 60 เซนติเมตรค่ะ
อื้อฮือ
แล้วก็มีแนวโน้มบอกว่าจะสูงกว่าตลิ่งด้วย 50 เซนติเมตรถึง 1 เมตร 50 เซนติเมตรค่ะ
โอ้
ส่วนสถานีหนองคายอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายและอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬก็คาดว่าน้ำเนี่ยจะมาเพิ่มขึ้น3เมตร50เซนติเมตรถึง3เมตร90เซนติเมตรแล้วก็มีแนวโน้มสูงกว่าตลิ่ง1เมตร50เซนติเมตรถึง2เมตร50เซนติเมตรนะคะเกือบ3เมตรทีเดียว และที่จังหวัดนครพนมมุกดาหารและอุบลราชธานีก็คาดว่าน้ำโขงเนี่ยจะเพิ่มขึ้น2เมตรถึง2เมตร60เซนติเมตรค่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมฝั่งโขงก็ต้องติดตามสถานการณ์น้ำเอาไว้ด้วยนะคะ
นี่นะ แล้วคือเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นสถานการณ์ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดเชียงรายนะครับทีนี้น้ำตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่น้ำในแม่น้ำปิงแม่น้ำน่านเหมือนเมื่อครั้งก่อนเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้ไหลลงมาที่ภาคกลางนะครับทีนี้ถามว่าน้ำจะไปไหนตรงนั้นเนี่ยแม่น้ำสายเขาก็จะลงมาที่แม่น้ำกก
ค่ะ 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 ใช่ แม่น้ำโขง
แล้วกกก็จะไปที่รวกรวกก็จะไปลงแม่น้ำโขงนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่น้ำโขงสูงอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวรับน้ำจากทางเหนือลงไปเนี่ยน้ำโขงมันก็จะสูงขึ้นอีก
ค่ะ
นะแล้วมันก็จะทำให้จังหวัดที่ตอนนี้เริ่มเจอปัญหาจากน้ำโขงแล้วเนี่ยภาคอีสานก็จะต้องเจอน้ำเพิ่มนี่แหละนะครับ